ครับวันนี้ไร่ประณิตาขอพามาอัปเดตนะครับ ต้นอะโวคาโดปีเตอร์แฮสนะครับฤดูฝน โตเร็วมากนะครับช่วงเดือนเมษาผมถ่ายดูทางให้ติดตามคลิปของผมนะครับต้นจะไม่โตเท่าไหร่ แต่วันนี้ทรงพุ่มเขา ใหญ่มากนะครับ โตเร็วนะครับ ก็ติดผลปีแรกนะครับผมก็จะพามาดูนะครับอันนี้ผลก็อยู่ใต้ใบนะครับก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ปีแรกนะครับ อันนี้ลูกนะครับโตมากนะครับลูกนะครับ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับประมาณสัก สิงหาลองดูนะครับแต่ว่า ใกล้แล้วแหละครับลูกก็จะเริ่มเป็นสากๆแล้วนะครับปีเตอร์แฮสครับ ลูกโตมากนะครับสมบูรณ์มากนะครับ นี่ประมาณสัก200 กรัมมั้งครับตรงนี้นะครับ ความอร่อยก็ไม่แพ้ปีเตอร์สันนะครับ มันนะครับปีเตอร์แฮส อันนี้ทนแล้งนะครับทนร้อนนะครับสกลนครนะครับ และอเมริกานี่ก็อยู่อำเภอพรรณานิคมนะครับ กับตำบลช้างมิ่งนะครับ ปี ถัดมาคงจะดกนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ผมก็ห่อลองดูพอได้ชิมนะครับถ้าเยอะคงไม่ได้ห่อนะคงฉีดยากันลานะครับ ป้องกันแอนแทรคโนสนะครับ ถ้าไม่ให้สีซีดเราก็ใช้ถุงขนาดครับ ไมคอนนะครับสี30 ไมคอนนะครับสีขาวทำให้สีขาว สวยอยู่นะครับนะลูกนะครับ ปีเตอร์แฮสนะครับ อันนี้ก็ห่อนะครับไม่ได้แกะให้ดูนะครับนะ ส่วนชิมคงจะรีวิวให้ท่านที่สนใจดูนะครับว่าเป็นยังไงรสชาตินะครับ ครับปีเตอร์แฮสนะครับ ต้นนี้ก็3 ปีกว่าจะเข้าปีที่4แล้วนะครับ ดินผมก็ดีไปร่วนปนทรายแต่มีมูลไส้เดือนเยอะนะครับ บรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับหลังฝนตกนะครับพามาดูนะครับปีเตอร์แฮสนะครับ ปลายฝนก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับแล้วก็8 24 24เพื่อสะสมตาดอกนะครับ ถึงช่วงเราก็งดน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วเขาจะออกดอกเลยนะครับประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ใส่ ละลายน้ำนะเปิดน้ำก็ละลาย8 24 24ใส่นะครับ ห่างกันสัก2 อาทิตย์ครั้งก็ได้8 24จะไม่ใส่เยอะประมาณสัก200-300 กรัมแล้วแต่ทรงพุ่มนะครับถ้าต้นโตก็สักประมาณครึ่งโลนะครับครึ่งกิโลนะครับ ท่านใดที่ สงสัยหรือมีข้อซักถามทักมาที่เพจไร่ประณิตาหรือว่าช่อง YouTube ได้นะครับบ้านสวนไร่ประณิตานะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ